กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้อยู่กับรายการสะเมาะแต๊ะกับผมวีรพงษ์ชูดวง วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากรับความรู้กันนะใช่ไหมครับ ถ้างั้นเราก็ไปรับชมกันเลย การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเกิดในช่วงระหว่างคริสตศตวรรษที่ 14 ถึง 16 ปลายสมัยกลางถึงต้นสมัยใหม่ ถือเป็นประวัติศาสตร์สองยุค การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเริ่มต้นที่นครรัฐต่างๆ
ครับสำหรับสาเหตุและความเป็นมาของการฟื้นฟูศิลปวิทยา 1. การขยายตัวทางการค้าทำให้พ่อค้าชาวยุโรปและบรรดาเข้าสู่ผู้ปกครองนครรัฐอิตาลีมีความมั่นคงขึ้น เช่น เมืองฟลอเรนซ์เมืองมิลานหันมาสนใจศิลปวิทยาการ ความเจริญในด้านต่างๆ ประกอบกับที่ตั้งนครรัฐในอิตาลีเป็นศูนย์กลาง และสำหรับเหตุผลข้อสุดท้ายคือข้อที่ 4 การล่มสลายของจักรวรรดิไบแซนไทน์หรือจักรวรรดิโรมันตะวันออก เพราะถูกพวกคริสต์มุสลิมเติร์กยึดครองในศาสนาคริสต์ปี 1453 ทำให้วิทยาการแขนงต่างๆหลั่งไหลคืนสู่ยุโรปตะวันตก
ความเจริญในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ความเจริญฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เป็นการศึกษาอารยธรรมกรีกโรมัน ทั้งด้านวรรณกรรม ประวัติศาสตร์ ศิลปกรรม และวิทยาการด้านต่างๆ โดยให้ความสำคัญของมนุษย์กับการดำเนินชีวิตในโลกปัจจุบัน โดยผู้ที่มีความคิดความเชื่อเช่นนี้เรียกตนเองว่านักมนุษยนิยม ซึ่งพยายามปลดเปลื้องตนเองจากการครอบงำของคริสตจักรและระบบฟิวดัล มีจุดมุ่งหมายสำคัญคือ การศึกษาเพื่อประโยชน์ต่อสังคม และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมา ผลงานที่สำคัญได้แก่ วรรณคดีประเภทคลาสสิก นักมนุษยนิยมที่กระตุ้นจินตนาการของชาวยุโรปให้มาสนใจงานวรรณคดีและปรัชญา ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งมนุษยนิยม ฟรานเซสโก เพทราร์ค คริสตศักราช 1304 ถึง 1374 ชาวอิตาลี ชี้ความงดงามของภาษาลาติน ผู้ศึกษางานปรัชญาสมัยโรมันตามห้องสมุดวัดและโบสถ์วิหารในยุโรป นอกจากนี้ยังมีผลงานของนิโคโล มาเคียเวลลี กล่าวถึงการเป็นผู้ครองรัฐที่ดี และเซอร์โทมัส มอร์ เขียนเรื่องยูโทเปีย กล่าวถึงเมืองในอุดมคติที่ปราศจากความเลวร้าย
2. เลโอนาร์โด ดาวินชี คริสตศักราช 1452 ถึง 1519 มีผลงานที่เป็นเลิศในสาขาวิชาต่างๆ ภาพเขียนที่มีชื่อเสียงคือ ภาพอาหารมื้อสุดท้าย และภาพโมนาลิซา 3. ราฟาเอล คริสตศักราช 1483 ถึง 1520 ภาพที่มีชื่อเสียงคือ ภาพพระมารดาและพระบุตรพร้อมด้วยนักบุญจอห์น
3. ด้านความเจริญอื่นๆ ด้านดาราศาสตร์ เป็นสาขาวิชาที่ชาวยุโรปสนใจกันมากในช่วงเวลานี้ นักดาราศาสตร์ที่สำคัญคือ คอเปอร์นิคัส ได้เสนอทฤษฎีขัดแย้งกับคำสอนของคริสตศาสนา ด้านการพิมพ์ ในสมัยนี้ได้มีการคิดค้นการพิมพ์ที่ใช้วิธีการเรียงตัวอักษร ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกโดยโยฮัน กูเตนเบิร์ก ทำให้ราคาหนังสือถูกลง ผลของการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ 1. ความสนใจในโลกปัจจุบัน สะท้อนในงานศิลปกรรมต่างๆ ที่สร้างขึ้นเพื่อสนองความพึงพอใจของตนเอง 2. ความต้องการแสวงหาความรู้ ทำให้ต้องมีการคิดสร้างสรรค์ผลงานและวิทยาการต่างๆ
สำหรับวันนี้รายการสมอเต๊ะก็หมดเวลาลงแล้ว
สำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้
หวังว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ขอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ